สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถ อีซูซุนะครับ เป็นตัว Grand Adventure นะฮะ ปี สี่ห้า นะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับ บางเดิมนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ เทอร์โบนะครับ ดูครับ นี่ฮะ สวยมากเลยครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ คันหน้าเดิมนะครับ รถไม่มีชนนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ ดูครับ เพจโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ครับผม นี่ครับ เครื่องดีมากครับคันนี้นะฮะ วิ่งทางใกล้ไกลสบายนะครับ รถได้บางเดิมทั้งคันเลยนะครับ ดูนะฮะ ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับ ใส่กับยางใหม่อะครับ ปี สองพันสิบเก้า อยู่เลยนะฮะ ดอกล้นๆนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะฮะ รถสวยจริงครับคันนี้ ดูนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ เหมาะเอาไปใช้งานมากนะครับ ในราคาแสนต้นๆเองนะฮะ สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพี่ตีเปิดท้ายให้ลูกค้าเขาดูหน่อยครับ
ครับผม เปิดท้ายเปิดท้าย
ครับ โอเคนี่นะครับ
ครับโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ
ดูนะครับ ท้ายนะครับ สวยงามนะครับ
โชคยังดีครับโชคยังดี
โช้คยังดีนะครับ ตะเข็บหลังเดิมหมดนะครับ คันนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยงามนะครับ นี่ครับ แอร์แถวแถวหลังนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ
บอกปรับได้
โอเคครับ มาพี่ดิปิดก่อนครับ คันนี้สวยจริงครับ สีบางๆทั้งคันเลยนะฮะ นี่ครับ สีบางนะครับ อันนี้เบาะแถวสองนะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะ แผงประตูกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฮะ นี่ครับ แถวสามนะครับ เบาะพับได้นะครับ พับให้เข้ามาได้เยอะเลยนะครับ สามารถเอ่อใส่ของได้มากนะฮะ ถ้าเราพับเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แอร์แถวหลังเย็นฉ่ำนะครับ มาเรามาดูแถวหน้าดีกว่าครับ
เชิญครับ
นะครับ
ลองดูฮะ เพียบพร้อมเลย
คู่มือยังมีอยู่เลยนะครับ อ่า ตรงเท้าแขนมีขาดนิดนึงนะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฮะ คอนโซลสวยนะครับ เครื่องเสียงมีครับ มีจอทีวีด้วยนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้นะครับ จอทีวียังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค ผมขอปิดก่อนนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์หนาวนะครับคันนี้นะฮะ ดูครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับ กระจกปรับซ้ายขวาไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฮะ แผงประตูในสภาพดีมากนะครับ พี่ติสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยครับ
ครับผม
นี่นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ นี่ครับ ดีเซลเดิมๆนะครับ สามพัน เทอร์โบนะฮะ คันนี้แปลงปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ ใช้ยาวๆเลยครับ อันนี้ทำมาจบหมดแล้วฮะ แปลงเป็นปั๊มสายเรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งทางใกล้ไกลสบายนะครับ ดูน้ำครับ ไม่ดันนะฮะ เครื่องไม่หลวมนะครับ แน่นๆเลยฮะ เพราะว่าคันนี้น้องบอลไปขับมาจากสระบุรีเองเลยนะครับ ดีแน่นอนครับคันนี้ครับ เป็นรถครอบครัวใช้งานคุ้มค่านะครับ เอาไว้เที่ยว ออกแคมป์นะครับ ออกทริปนะครับ ไปกับครอบครัวนะครับ รถได้บางเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักเลยครับ นี่ครับ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ยางใหม่นะครับผม อือฮึนี่ครับ ดูหลังคาครับ สวยนะครับ หลังคานะครับ ไม่มีผุนะครับ นี่ครับ มีสกรีนนะครับ ก็จะมีตำหนิสีซีดบ้างนะครับ ตามอายุนะครับ แต่รถคันนี้ได้บางเดิมนะฮะ สีบางๆทั้งคันนะครับ พี่ติ๊กเปิดกระจกนะครับ เปิดกระจกแล้วขับหน่อย นี่กระจกไฟฟ้านะครับ ทำงานดีหมดนะครับ ยางใหม่นะครับ ยังไงใครได้ไปคุ้มๆนะครับ ภาษีหกสี่นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ สวยจริงครับคันนี้ สนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เอาเลยครับพี่ตี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ